เฮาก็ปล่อยไก่ผู้เลยเนาะทุกคนเนาะ สิจับไก่ตัวนี้ไว้เนาะ อย่ามันเตะไก่น้อย เพราะว่าเคยเตะไก่น้อย จนตายเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ หนักแฮง คิดว่ามันสิจ่อยเนาะ มาขังไว้บ่จ่อย โอ้ย โอ้โห แหลมแฮะ โอ้ แหลมทุกคน เลือดออกเลยฮะ แข็งแรงพร้อม แหลม เลือดออกเลย บ่ไหวจงปล่อยไว้เนี่ย ตัวอื่นเนี่ย ขาด ขอโทษขออภัยเนาะต้องขัง เพราะว่า อันตรายแฮง เลือด ถึงนิดเดียวเลือดไหลสาด ไก่ตัวนี้ย่างจนขาเข ถืกไปหมัดหนึ่ง มื้อนี้มีข้าวกับอาหาร ผสมกัน แล้วก็มีใบผักอีหุ่มซอย ได้ไป ไปเก็บผักกฐินฮะ เดี๋ยวสิรอซิกข้าวก่อน ปิ้งก่อน กินในรังแม่เพิ่นเนาะ อืม จิกเด็กน้อย ไก่น้อยจักไปไสล่ะ มื้อนี้มีใบเนาะทุกคนเนาะ ใบไผ่หุบ เอาไปซอยให้กิน ผสมกับหัวอาหารข้าว มื้อนึงเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ มันอาจสิเปื้อนแหน่ทุกคน อยู่เทิงก็อยากกิน เฮาสิย่างมาพี่เนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าไมค์สิได้หรือบ่ ไก่นี่ก็ขัดขาขัดแข้งอยู่ สบายดีทุกคน โอ้ ไก่ตัวนี้ฮ้ายแฮง มื้อเช้า อันนั้น ไอ้แหลมๆเพิ่นอยู่ขาหั้นสักตีนเฮา บ่แม่นสักตีนสักมือ ไปเบิดอะ จื่อบ่ได้ ความเพิ่นอยากฮ้ายแฮงเตะน้ำถิ้มไก่ เออ เดี๋ยวเราสิไปข้างหน้าเนาะทุกคน ให้อาหารไก่อยู่ข้างหน้า บ่ฮู้ว่ามีไก่อยู่ข้างนอกหรือบ่ อีกโตหนึ่งเนาะ มีอีหลีโตหนึ่ง ให้หมู่กินแหน่ติ กินอยู่ เขาอยู่โตเดียวบ่ได้กิน มื้ออื่นเฮาจั่งสิมาไล่จับ กลับไป กลับมาผู้ไหนเนาะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะทุกคนนะ บ่ฮู้ว่ากล้องเบิดหรือบ่ ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะ เพื่อสิได้ซื้อหัวอาหารให้เพิ่นกินเนาะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปส่ำนี้เนาะทุกคนนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน